น้ำตกผาลาด จังหวัดกาญจนบุรี เส้นทางธรรมชาติ เดินทางจาก Forest Camp เพียง 5 นาที ตามมาชมกันเลยค่ะ
นั่นแหละไปทางนั้นเลย
ไม่ใช่ทางนี้เหรอ
ไม่ใช่มัน
ที่เราจะจ้างน้อง
มีขนมปังวางไว้ด้วยนะให้เดินกลับถูก
<laughs>
ไม่เดินมันเดิน
จ้างน้องเดินนำทาง
เออ
ใช่มันไม่มี
น้องบอกนานๆที
น้องบอก
ปีละหนนะคะคนมาทีนึง
อาจจะคุ้มค่าก็ได้
หน่อยนี่หน่อย
นี่ ทางที่เราจะไป
สไตล์โจโฉเลยเนี่ย
น้ำตกผาลาด
เดี๋ยวนะฉันแต่งตัวมาฉันไม่ได้มาน้ำตกแบบนี้นะ
ตอนนี้เรากำลังตะลุยอยู่ในป่านะคะ
เดินทางไปนะคะ
บอกที่กลางเต็นท์ไหมครับตอนเย็น
โอ้โห
นี่ขอนอนด้วย
ก็เปลี่ยนชื่อช่องไงช่องอะไร นี่คือน้ำตกที่เราตามหาจริงเหรอ
นี่ไงดีที่มันไม่มีเพิ่มเหมือนตอนนั้นไง
เราไปก็ดูดี เราไปถึงแล้วใช่ไหม
ถึงแล้ว มีสายยางด้วย
ยินเสียงสูงด้วยนะ
นี่คือน้ำตกที่เราตามหา
ใช่เราได้เห็นน้ำแล้ว
มีสายยาง เขาปล่อยน้ำทางสายยาง จริงๆเราน่าจะมาแคมป์กันที่นี่เนาะ
น้ำตกผาลาดลาดจริง
น้ำขุ่นเลยโก
ที่จริงใส่กระโปรงมาเล่นก็ได้นะ
ระวังนะมีหัวนะ
ๆพี่อาร์ตดูยุงด้วยนะ เดี๋ยวยุงกัดลูก
พูดออกกล้องด้วยนะ
ไม่เอาเสียงอยู่แล้ว
อยากลูกจุ่มน้ำมาเลยตัวมัน
เล่นเลย
ดวงไม่ดีละเราแกะแคมป์แล้ว
น้ำตกผาลาดที่พวกเรา หาฝันมา น่าสงสาร แกมาเจอน้ำตกแล้วนะนี่ไงน้ำตก เป็นไงบ้างสำรวจข้างในเป็นไงบ้าง
สดชื่นนะน้ำเย็นแบบว่า ที่ น้ำตกนะ
ก็น้องเขาบอกน้ำน้อย มันน้อย อันนี้ไม่ใช่น้ำตกแห้งเหรอพี่นึกว่าน้ำตกมันแห้งแล้ว
สรุปไปผิดทางนะคะทุกคนไปใหม่ เราเจอพี่นักท่องเที่ยวใจดีนะคะ เดี๋ยวเราจะตามพี่เขาไป ตะลุยของจริงไงสมชื่อจะได้สมชื่อช่องสักที ตะลุยคุยเที่ยว แต่ไม่ค่อยคุยนะ <laughs> โอ้โหทางเดินดีมากเมื่อกี้เราไปทำอะไรอยู่
มีเส้นทางให้ถูกต้องนะคะ เมื่อกี้เราไปผิดทาง ไม่ไกลคนเราไม่เท่ากัน โอ้ยน้ำใสอยู่เป็นบ่อใหญ่เลยนะคะ
เออ ต้องแบกอีก10 โลเนี่ย
นั่นแหละไปทางนั้นเลย
ไม่ใช่ทางนี้เหรอ
สัมผัสแห่งธรรมชาติแท้ๆครับ
แท้จริง
เชื่อว่ามันจะมีความสวย เที่ยวหลับแต่กำไม่ได้ก็ ตัดเท้า ตัดเท้าทิ้งตัดเท้าทิ้ง
เอาออกไม่ได้เลยแกมดูแม่ดิ
มีแม่มาพร้อมมาด้วย
แกยืมรองเท้าหน่อย ต้องใส่
ถอดรองเท้าเดินดิ ถอด
ลื่นกว่าเดิมอีก
ไม่รองเท้าเธอมันลื่น
เส้นทางฮาลือหัวนะคะสงสารน้องค่ะ มาแล้วไม่ได้กลับไปด้วย ขาดอยู่ที่พื้นที่นี่เลย
พวกพี่ไปไหนมา
พวกพี่ไปสำรวจธรรมชาติ
น้องนี่เขาอยู่ข้างหน้าเขาถามว่า พวกพี่ไปไหนมา
ไปสับหน่อไม้มา
ไปหาหน่อไม้ก่อนไปเก็บเห็ดหาหน่อไม้ สวยจริง
โอ้โห
อุ้ยสวยจริง
เราไปผิดทางนะคะ ว้าว
แผนกล้องมันเนี่ย ใครไม่ลง
พี่อาร์ตเนี่ยพี่อาร์ตไม่ยอมเปียก
แล้วตอนกลับมาเสียเลย
ไอ้ลูกเมื่อกี้ต้องลบออกหมดเลยนะพี่ยืนตามคน
ขอบคุณนะคะ
จะไปทางนั้นทำไม
ไปสับหน่อไม้อยู่ไปหาหน่อไม้
เนี่ยออกมาได้เมื่อกี้ไปเลาะหาหน่อไม้เดี๋ยวไปแกงที่แคมป์
ลึกปะเนี่ย
ลึกตรงนี้ค่ะ
เดินขึ้นไปได้7 ชั้นนะพี่น้องบอก7 ชั้นหรือ5 ชั้นนี่แหละ
โอ้อ๋อเห็นคลิปที่เขาปีนตรงนี้ตรงนี้ขึ้นไป
ใต้ขึ้นเลยเพราะมันไม่ลื่นมันเป็นหินปูนอ่ะ
อ๋อ
แต่ต้องถอดรองเท้าเดินเป็นหินปูนเดินขึ้นไปได้แต่ถ้าเป็นในที่ตะไคร้เลย แต่เป็นในที่น้ำตาลน้ำตาลเดินขึ้นไป
ได้พอดีเลย ก็มีนักท่องเที่ยวบางคนก็จะปีนขึ้นไปข้างบนนะคะ เขาปีนขึ้นไปแล้วนะคะ บอกมีเด็กๆบอกว่ามี7 ชั้น นี่เลย แค่ดูยุงด้วยนะมียุงลาย
เฮ้ยเด็กมันปีนขึ้นไป
ไม่ลื่นไม่เห็นเลยว่าตอนนั้นแม่ที่มาพี่นกอะ
เนี่ย โคตรเจ๋งอ่ะ
ไปแล้วนะคะ เด็กๆไปแล้วเสือพี่ อือฮะ ถ้าใครชอบแบบ adventure นะ แนะนำมาได้เพราะว่า เล่นน้ำได้แล้วก็น้ำใสด้วยนะ อุ้ย ดูเด็กๆปีนขึ้นไปนะคะทุกคน เด็กๆคือเด็กๆที่เขาอยู่แถวนี้นะคะเรามาเจอเขาตอนที่ขึ้นมาพอดี เขาน่าจะมาเล่นบ่อย
ไม่กลัวลื่นเลยอ่ะ เนี่ยมาทาซาน
สุดยอด
ทาซาน
ขยับบ่อยๆหน่อยเดี๋ยวยุงลายกัดได้เรื่องนะ
โอ้โห
แกมโป กับป๊า แกมโป
เฮ้ย เขากล้าปีนว่ะ
โหนเหรอ โหนทวันเหรอ
ไม่ได้โหนถาวันแต่เขาแบบกล้าปีนขึ้นไปอย่างเงี้ย
ไม่เขาปีนขึ้นไปเพราะมันไม่ลื่นเขาบอกเขาเคยมาแล้ว
รู้แล้วมันไม่ลื่นแต่มันแบบหงายท้องไงเข้าใจปะ
มันมีบันไดเห็นไหมนะมันเป็นขั้นบันไดขึ้นไปนั่นน่ะ โอเค
นู่นป้าเปียก
สไลเดอร์ได้เหรอ
มาทาซาน
สุดยอด
ทาซาน
เรามาถึงแล้ว
ไปแล้วน้ำตกแล้ว
ซูมไปดูคนข้างหลังก่อน
น้ำตกผาลาดใช่ปะ
ผาลาดนี่ลาดมากเลยนะ ลาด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 
นั่นแหละ
เย้ ดูข้างหลังดิไม่ยอมขึ้นมา
ก็ไม่ยอมขึ้นมาเหมือนครับ
อ้าว เก็บมาหน่อยไหนอะ ใช่ หายไปไหนกันมาตั้ง3 วันน่ะ
ฮะ
หายไปไหนกันมาตั้ง3 วัน
ไปเก็บ
1 เดือนเหรอ
เราไปเก็บเห็ดกับหน่อไม้ แต่ว่ามันไม่มี
รู้ไหมว่า ไม่ได้เล่นน้ รู้ไหมว่ามันออกข่าวต้องเยอะแยะเนี่ยเขาตามหากันอยู่เนี่ย สี่ผู้รอดชีวิต
ถึงเวลาชีวิต
อากาศดีมากเลยนะ น้ำตกไม่ลง ไปได้นะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราตะลุยคุยเที่ยวด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ